สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเซลล์ออยอีกแล้วนะคะ ที่นี่บริษัททออโต้นะคะทออโต้รถสวยยังไงก็จบรถตรงปกต้องทออโต้เลยนะคะ ลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะออยมีโปรโมชั่นดีๆมาแจกอีกแล้วนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะจากราคาปกติตั้งขายอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าก่อนที่จะไปชมคลิป แล้วก็ก่อนที่จะไปพบกับราคาดีๆนะคะ โปรโมชั่นดีๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดๆไปของออยนะคะสำหรับลูกค้าออยนะคะ เดี๋ยวออยจะมาแจกท้ายคลิปเลยนะคะ ลูกค้าโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆ แน่นอนนะคะ ลูกค้ากับคันนี้เลยนะคะนิสสันโนตนะคะ ลูกค้า หนึ่งจุดสอง คันนี้เป็นตัว วี แอล นะคะ เป็นตัวท็อปเลยนะคะ ลูกค้าได้สีเดิมจากโรงงานเลย สีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้ามาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daylight มาให้นะคะ กระจังหน้าได้เป็นแบบรังผึ้งนะคะ มาพร้อมคิ้วได้เป็นโครเมียมนะคะ ช่องรับลมนะคะได้เป็นแนวนอนนะคะ ตัดด้วยลายโครเมียมนะคะ ลูกค้ามีไฟตัดหมอกมาให้แล้วคู่หน้านะคะ ในส่วนล้อนะคะจะได้เป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเลย หน้าเงาร่องดำขอบ สิบห้า นะคะคันนี้ กระจกได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี มาให้นะคะ มีกล้องนะคะมาให้นะคะ คันนี้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ กุญแจได้เป็นแบบกุญแจ smart keyless ค่ะ มีสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้นะคะ พร้อมกับนี่เลยเสาอากาศนะคะ ลูกค้า มีที่ปัดน้ำฝนนะคะ พร้อมกับโลโก้นะคะนิสสันนะคะ ลูกค้า เป็นตัวนิสสันโนตนะคะ ซึ่งเป็นโครเมียมนะคะ ลูกค้า มาดูต่อกันที่ด้านในเลย คันนี้จะได้เป็นกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ เบาะได้เป็นเบาะผ้านะคะ นี่ตัดด้วยกับสีเทานะคะ ตรงกลางก็จะมีรูระบายอากาศให้นะคะ ไม่เก็บความร้อน ในส่วนของตัวออปชันนะคะ คันนี้นะคะนิสสันโนต หนึ่งจุดสอง วี แอล ซึ่งออปชันเขาก็จะเยอะกว่าตัว V ธรรมดาอยู่แล้วนะคะ ลูกค้า คันนี้นะได้เป็นนี่เลย ปุ่มกันลื่นไถลนะคะ แล้วก็มีปุ่มล็อกเลนนะคะ มีโหมดออโต้นะคะ ปรับไฟนะคะ เป็นระดับนะคะ ลูกค้า แล้วก็มีปุ่ม auto off นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ กันชนซึ่งจะกะระยะได้นะคะ คันนี้จากรถคันหน้านะคะ สวยๆ ออปชันแน่นๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยได้เป็น multifunction แล้วนะคะ สามารถควบคุมนะคะ ผ่านพวงมาลัยได้เลย มีปุ่มนะคะ รับสายวางสายนะคะ แล้วก็มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ คันนี้มี เอ บี เอส มาให้ทั้งหมด สอง ลูกนะคะ ได้ปุ่ม Engine Start แล้วนะคะ ในส่วน แอร์ ได้เป็น Air Auto นะคะ เครื่องเสียงเดิมจากโรงงานเลยค่ะ หน้าจอได้เป็นแบบทัชสกรีนนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันที่ด้านห้องเครื่องกันบ้างเลยนะคะ นี่ออยเปิดมือเดียวได้เลยนะคะ เพราะว่าเบาจริงๆนะคะกับฝากระโปรงหน้ารถนะคะลูกค้า นี่ ในส่วนของด้านแบตนะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะคันนี้นะ สติกเกอร์เดิมโรงงานเลย นี่คานหน้านะคะ ไม่มีหม่งมาอย่างแน่นอนน็อตไม่มีการขยับขันไขอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าคันนี้ไม่มีการไหลเยิ้มของน้ำมันเครื่องด้วยนะคะ ก่อนส่งมอบเราก็จะเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ ลูกค้าแล้วก็ดูแลให้ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบห้า จุดเลยลูกค้าสบายใจได้เลยว่าลูกค้าจะได้รถดีมีคุณภาพไปใช้อย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าฝากระโปรงนะคะ นี่ฉนวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ ลูกค้าสติกเกอร์นะคะคำเตือนอะไรต่างๆ อยู่ครบหมด แผ่นเพจแผ่นมอกนะคะ อยู่ให้ครบหมดเลยนะคะเมคอาร์ตกลมๆเรียงสวยเลยนะคะคันนี้ นี่ไม่มีบูบี้แน่นอนนะคะ ได้รถเดิมจากโรงงานไปใช้แน่นอนนะคะคันนี้ปกติแล้วนะคะ ราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ไม่ขายนะคะ ลูกค้ารับไปเลยนะคะ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทถ้วนนะคะ ลูกค้ารถเยอะมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถทักสอบถามเข้ามาพูดคุยได้เลยนะคะ ไม่ซื้อไม่ว่าแต่ว่าทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ลูกค้า ลูกค้าออกรถร้านออยเนี่ยคือ สบายใจได้นะคะ ลูกค้าว่าลูกค้าได้รถดี ลูกค้าได้รถมีคุณภาพ แล้วก็ราคาเป็นกันเองนะคะ ลูกค้า ราคาประหยัดมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ได้เลย ไม่ต้องเสียเงินออกรถแม้แต่บาทเดียวเลยนะคะ แล้วที่สำคัญคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นรถมือเดียวป้ายแดง ไมล์วิ่งน้อยมากๆ ห้าหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นเองนะคะ ได้รถปี สองพันสิบแปด ไปใช้ ได้รถเดิมโรงงานไปใช้นะคะ ลูกค้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก่อนที่จะไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปถัดไปของออยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ